คำถามต่อมา ปันผลสหกรณ์ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมครับ แอด บางที บางปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถามแอดนะเนี่ย <chuckles> ครับ ถามแอดมิน <chuckles> ปันผลสห อ่า ถามพี่แหละ ปันผลสหกรณ์ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมครับ บางปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เป็นคำถามที่ดีครับเบิร์ต อย่างขออนุญาตอ้างอิงนะ คุณพ่อพี่เนี่ยก็ก็ลงทุนในสหกรณ์เหมือนกัน
อืม
สหกรณ์ครูนะคุณพ่อพี่เป็นครูนะครับ ก็ได้ปันผลประมาณนี้แหละ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ถามว่าดีไหมนะครับ พี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ต้องดูก่อนว่าแหล่งที่มาของดอกเบี้ยนั้นมาจากไหน แหล่งที่มาของดอกเบี้ยมาจากไหน คือแน่นอนว่าจู่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถเอาเงินไปวางเฉยๆแล้วเขาให้ดอกเบี้ยเราได้ถูกต้องไหมครับ อ่านึกออกไหมคือเขาไม่สามารถที่ว่าจู่ๆวางเงินไว้เฉยๆเฉยๆแล้วเงินมันงอกมาไม่ใช่เขาต้องทำอะไรบางอย่างนะซึ่งต้องบอกงี้ก่อนครับว่าเบิร์ดว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ของสหกรณ์เนี่ยเขาเนี่ยเอาเงินไปปล่อยกู้สมาชิกนั่นแหละปล่อยกู้สมาชิกนั่นแหละอ่าก็คือเขาจะปล่อยกู้ให้ได้ดอกเบี้ยสูงกว่า
อืม
get ไหมฮะเบิร์ดเช่นก็อาจจะแปดเก้าโอเคไหมแปดเก้าอ่าแล้วเขาถึงได้มีเงินเนี่ยมาปล่อยปันผลเนี่ยให้ให้สมาชิกได้หกเจ็ดนึกออกไหมเห็นภาพไหมครับอ่าเห็นไหมว่ามันต้องทุกอย่างต้องมีที่มาแต่ว่านี้คือจะบอกเฉยๆว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เพราะมันค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
safe ถามว่าทำไมการปล่อยสินเชื่อแบบนี้ถึง safe ได้เหตุผลก็เป็นเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยมีรูปแบบในการปล่อยสินเชื่อแบบนี้คือปล่อยสมาชิกด้วยกัน <coughs> ปล่อยสมาชิกด้วยกันฟังดีๆนะเบิร์ตนะปล่อยสมาชิกด้วยกันทีนี้ปล่อยสมาชิกด้วยกันแล้วปล่อยยังไงสมมตินะพี่พี่มีเงินฝากอยู่กับสหกรณ์สมมติล้านหนึ่งสมมตินะฮะล้านหนึ่งหลักการของสหกรณ์เนี่ยเขาจะปล่อยสินเชื่อให้กับคนนี้แหละให้กับพี่นี่แหละไม่เกินหนึ่งล้าน
อืม อืม อืม
ไม่เกินหนึ่งล้านก็แปลว่ามันเขามีทุนอยู่กับมือถูกต้องไหมฮะเขาเลยไม่กลัวคนนี้เบี้ยวถูกต้องไหม
อืม
อ่านั้นเคสนี้จะเป็นเคสที่แต่พี่ยังไม่ได้ยืนยันว่าสหกรณ์ทุกๆสหกรณ์จะทำแบบนี้ไม่ได้ยืนยันนั้นวิธีการคือเขาต้องไฟเอาก่อนว่าการที่สหกรณ์เนี่ยปันผล
อืม
หกจุดห้าถึงเจ็ด เนี่ยพี่บอกตรงว่ามันสูงมันสูงซึ่งความสูงเนี้ยมันแปลว่าเขาต้องไปปล่อยสินเชื่อได้ดอกเบี้ยสูงกว่านั้นทีนี้คำถามต้องถามต่อว่าต้องไปแกะต่อว่าแล้วสหกรณ์น่ะปล่อยสินเชื่อให้ใครปล่อยสินเชื่อให้ใครแล้วปล่อยเงื่อนไขยังไงต้องถามต้องเช็คอย่างนี้สองข้อหนึ่งให้ใครสองเงื่อนไขยังไงเพราะอย่างนี้หนึ่งให้ใครไปแบบนี้ถ้าปล่อยให้กับ
อืม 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 อืม
member ด้วยกันเนี่ยมันก็ยังปลอดภัยถูกไหมเพราะเงินมันอยู่ในสหกรณ์ถูกต้องไหมครับอ่ายังปลอดภัยแต่ถ้าปล่อยให้คนนอกที่ไม่ได้เป็นสมาชิกไม่มีซื้อลงนี้เสี่ยงไหมครับเสี่ยงอ่าใช่ไหมแต่เชื่อว่าไม่ใช่หรอกนะเชื่อไม่ใช่แต่มีข้อสองด้วยนะข้อสองคือปล่อยเท่าไหร่เงื่อนไขเป็นยังไงถ้าสมมติว่าพี่มีเงินฝากอยู่สหกรณ์หนึ่งล้านบาทแล้วปล่อยไม่เกินหนึ่งล้านอย่างเงี้ยปลอดภัยถูกต้องไหมครับ
อืม อืม อืม
ถูกต้องไหมอ่าแต่การที่ดอกเบี้ยมันสูงเนี่ย <coughs> มันก็อาจจะแอบแปลกว่ามันเงื่อนไขมันปล่อยเนี่ยมันปล่อยเยอะเกินไปหรือเปล่าเช่นแบบปล่อยสองเท่าของเงินที่เขามีหรือเปล่าอย่างนี้เสี่ยงไหม
อืม เสี่ยง
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหมเห็นไหมคือจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เบิร์ตมันต้องมีความรู้ต้องมีข้อมูลเสมอไม่ใช่ดูแค่ตัวเลขเพียวๆว่าว่า หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีไหมอย่างเงี้ยมันพี่ว่ามันอาจจะ มันอาจจะแคบไป ครับ
อืม